สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับวันนี้มาผ่อไก่หนุ่มๆเนาะนะครับ ไก่หนุ่มๆ พร้อมที่จะเกือบจะนี่แหละนะ จะได้แยกแล้วนะครับ นี่หลายไส้เนาะ นี่ครับ ลูกเพาะทั้งนั้นเลยนะครับ หนุ่มๆ เลยนี่นะครับ 2 4 6 8 10 12 ตัว นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ไก่หนุ่มๆ ถ้าตามสายคงผาดนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับเนาะ ไก่มันก็แล้วแต่อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วแต่บางตัวเนาะนะครับ มันก็คงต้องได้จับออกไปเลี้ยงข้างนอกแล้ว ต้องแยกแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มใหญ่ละ เดี๋ยวมันจะกินหางกันนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยไก่จะกินหางกัน นี่นะครับ เนี่ยทุกๆ วันนะครับ ก็มานั่งให้อาหารไก่เนาะ นะครับ มันก็ใช้เวลาฮะ 5-6 เดือน 5 เดือนนะ 5-6 เดือนเนี่ยนะครับ กว่าจะได้แบบนี้นะครับ ต้องดูแลกันนะ ไก่นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ คนรักไก่ชนทุกคนนะครับ คนที่ฮักไก่ชนทุกคนนะครับ ที่ได้เข้ามาดูนะครับ ได้กด Subscribe นะ กด Subscribe กดติดตามไปนะครับ คนที่กด Subscribe กดติดตามก็จะได้เห็นก่อนนะครับ เห็นก่อน นี่เนาะ นะครับ นะครับ และสวัสดีนะครับ คนที่หัวใจไก่ชนทุกคนนะครับ นี่นะ ให้ดูเลยนะครับผม ให้ดูทุกคนเลยนะครับ ดูเลย ช่วงนี้ก็ลมเข้ามานะครับ ลมหนาวนะครับ เข้ามาอีกที ไก่ก็จะมีอาการหน้าเป็นหวัดหน้าบวม เราก็ต้องผสมยาให้มันกินด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดูแลมันนะครับ นี่นะครับ เนาะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณทุก FC ทุกท่านนะครับ สั้นๆ เนาะนะครับ เพิ่งเห็นนะครับ นี่คือกลางน้ำแล้วนะครับ กลางน้ำที่เราจะได้เห็นว่าไก่มันเป็นจะใดเนาะนะครับ ถ้าเราดูแลมันไก่ก็จะสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ดีเนี่ยนะครับ รูปร่างลักษณะก็จะดีนะครับผม คลิปนี้ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มก็จะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม